พามาอัปเดทหลังจากที่เราปลูกครับ มากับน้องท่านว่าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อัปเดตบักแตงครับกับบักถั่วนี่ครับ ที่เราเฮ็ดข้างนะครับเฮ็ดคลิปไปหลายมื้อแล้วครับ ข้างแบบง่ายๆงบประหยัดครับ กับบักถั่วตัวนี้เป็นสีม่วงครับ ถั่วฝักยาวสีม่วง อันนี้เป็นบักแตงครับ ข้างก็เฮ็ดคือกันเบิดเลยครับ นี่ง่ายๆครับผมกำลังปรุงครับ ใส่ผ้าไปเบิ่งแหน่ตัวใดมันงามๆตัวงามก็มีตัวบ่งามก็มี ตัวกำลังปรุงก็มีครับนี่ตัวนี้ก็ไข่แน่นี่ข้างกันก็ลางอันก็มีแมงมาเจาะใบกูดเขาก็มีครับ นี่หลุมนี่สงสัยสิบ่เกิดครับนี่ห่างๆมาทั้งพีจีห่างแน่นี่ครับโอ้ไข่แน่อยู่ฝั่งนี้สิเป็นบักทั่วบักทั่วนี่เบิ่งเสมอกันดีอยู่ครับบักทั่วถั่วฝักยาวครับนี่นี่สิเบิ่งภาพยาวๆครับมุมกว้างๆยาวๆครับเดี๋ยวก็สิขึ้นข้างบัดนี้ ขึ้นข้างเดี๋ยวก็ได้กินครับอีกบ่โดนบักทั่วนี่สิเก็บโดนกว่าอยู่ครับ เก็บโดนกว่าบักแตงอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเก็บหน่วย หน่วยบักแตงครับ แตงกวานะครับ ตัวที่ได้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับ หลังจากที่เราปลูก เดี๋ยวไปเก็บบักแตงครับผม นี่ครับบักแตงตัวที่ได้ผลผลิตแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปเก็บครับ เก็บทุกมื้อครับผลผลิตแตงครับ เก็บเลยครับ เก็บเลยครับ อ่าเก็บนั่นละเออนะครับอ่าไปทิ้งไว้ตัวพวกกิน นี่ครับ โอ้ หน่วยงามๆใหญ่ๆเลย บ่ได้ฉีดหยังครับ นะ เอาอีกหน่วยหนึ่งก็พอละ ไหนบ่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปสั้นๆ พามาอัปเดตแล้วก็มาเก็บบักแตงครับ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ